สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่ไทย
ไทยคร
ไทย
ค่ะ อัยู่กับพวกเรา
บ
ACTFOOL
ACTFOOL
ACTFOOL Channel
Channel โห
Channel
เพลงวันในวันนี้นะคะ ก็คือแค่เห็นชื่อแล้วว่ามันต้องมันแน่นะคะ
อ่า
ก็จะมีจืดจาง แจ็คแบ็คโฮแล้วก็ป๋าเพชรนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่า
อ่าฮะ อะไรอะ
วัยรุ่นคำม
วัยรุ่นคอมมี
คำมีแก้ฝีแก้หิต
ไปฟังกันเลยค่ะ
ลองไปฟัง
เอ้ย เอาว่ะ
เนี่ยเริ่มเปิดมาก็เกย์แล้ว
แค่แค่ intro เพลงก็
อืม
เฮ้ยชอบแจ็คแปปโฮอะ เนื้อเพลงคือยังไงนะ
เนื้อเพลงพูดได้ดีมาก มีความหมายชัดเจน
ความหมายที่แปลว่า แปลว่าอะไรเดียว
เปิดมาคือเขาพูดได้อย่างเดียวอ่ะ
เน้น เน้นจอยแค่นั้น
เอ้ย
อืม
เอ้ย
อย่ามาเปรี้ยวกับพวกกูเดี๋ยวมึงเจอกูตำรูอ่าแล้วมากันเลยกันตังรูให้พวกมึงได้ดูว่าพวกกูอ่ะอ่าแล้วก็มาตะละกูเลยเส้นละกันเลยไปโคเลยแต่บอลเลยกันตาละกันตาละกันตาละกัน
ข้อนี้ดีเนาะ ข้อนี้ความหมายดี
เด็กเหี้ยมึงรู้ป่ะพวกกูมาไงอ่ะพวกกูไม่ก็มากันอย่างเงี้ยเดียเดียกูก็ตบหัวมึงเดียตบหัวมึงเดียตบหัวมึงเสียเปียเปียเขาตบหัวมึงเปียดังเสียดังเปีย ดังเปียดังเสียมึงดูดิมึงดูหน้ากูดิจะกูได้หรือเปล่าหน้ากูเป็นยังไงอะมึงดูดิมึงมองดิมึงมองดิเฮ้ยมึง
แต่แล้วโคหอมอะแก
อืม
มองดิ อีอีได้แล้วไปอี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 อ่าอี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 พวกมึงเนี่ยอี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 มึงดูหน้ากูดิสัตว์วัยรุ่นคำมีสมีสมีเท้ามึงจำหน้ากูเอาไว้ไอ้
เน้นจอยเต้นโดยแท้แท้จริงเลย
มันโดนเส้นฉันวะเพลงเนี้ย
สัตว์รุ่น มึงดูรุ่นด้วยไอ้สัตว์รุ่น
จริตฉันอะ
ปุ้นข้าวปุ้นมึงรู้จักปะไอเด็กหน้าปุ้นหลังปุ้นรู้จักรู้จักกระมักตักตุ๋ย
ยังจับใจความเนื้อหาไม่ได้เลย
ตุ๋ยตุ๋ยใส่หน้ามึงอะเด็กเหี้ย
พยายามฟังอยู่
ขตุ๋ยมึงขตุ๋ยตุ๋ยขาตุ๋ย
หาเน้นจอยไง
ตุ๋ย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 มาลุย
เฮ้ย
พวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าพวกกูคำมีขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าพวกคำมีขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าอ๋อพวกกูวัยรุ่นมีเท้า
ตัวกันตุ๋ยตุ๋ย
what the fuck yeah อ๋ออยากจะบอกกับพวกที่มันคีไลน์อ่ะ มึงอย่ามาซายกี การที่มึงซายกีแบบนี้มันคารอไงเห็นแล้วมันคำรามอะเข้าใจปะ ไม่อยากที่จะมาเซฟเกียรตินะเว้ยแต่จริงๆแม่งไอ้เหี้ยแม่งทนซาวกีไม่ได้วะเหี้ยต้องมาตุ้ยตุ้ยมุ้ยซากับมึงอ่ะอย่ามาโคตรเกจำไว้อี
คือเราเปิดซับไตเติลอยู่อะ ซับไตเติลยังแปลไม่ได้
ขมีสมีเท้าพวกกูคำมีขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมี
เออ
สงสารซับไตเติลมาก
สมีเท้าพวกคำมีขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าอ๋อพวกกูวัยรุ่นมีเท้า
เฮ้ยสนุกมาก
ทุกคนลองเปิดเพลงนี้แล้วเปิดซับไตเติลดูคุณจะสงสารซับไตเติล
เน้นจอยจอยเท่านั้น
เออ
อย่าฟังเนื้อเพลงขอโทษจริง
แล้วเวลาเต้น อยากจะเตือนทุกคนที่จะเต้นเพลงนี้
ๆ
อ่าทำไม
ระวัง
ระวังโดนตีน โดนตีนของจริง
กูมาแม่พวกสงกรานต์เนี้ย
อืม
ก็คือ
อืม
เป็นหนึ่งเพลงที่ต้อง ได้ยินแล้วก็ทุกคนจะเต้นแล้วก็ต้อง
อืม
อืม
เต้นแบบ
เต้นกวนตีนอ่ะ
เอ้ยดนตรีเอออะไรอย่างเงี้ยสนุกมาก
อืม
จังหวะมันกวนตีนดี
เลยนะคะแต่ถ้าอยากเห็นพวกเราเต้นนะคะถ้ายอดวิวถึงเท่าไหร่ดี
แปดล้าน
ว้า
อ่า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 แปดล้านนะ
ไม่ได้
อ่าถ้า
โอเค
ยอดวิวเราถึงแปดล้านเราจะเต้น
ถึงแปดล้านจะเต้นแบบนี้เลย
อ่า
เออ
เต้นกลางสี่แยกด้วย
เออ
เออ
เออแต่ยอดวิวต้องแปดล้าน
ไม่อยาก
ไม่ต้องแปดล้านถึงจะทำ
หรือถ้าไม่อยากให้ยอดวิวถึงแปดล้านก็ต้องสมัครสมาชิกช่องเรา
อ๋
เออ
แต่ยังไม่เปิดนะ
อเอ้ย มันจะได้เห็นอะไรดีๆ
ใช่ ใช่
เออ
ถ้าคุณสมัครมาดูเดี๋ยวคุณจะได้เห็นคลิปพวกเราเต้นอย่างแน่นอน
เออ <laughs>
เออ
โอเคครับ
เอาเป็น
ก็ฝากวัยรุ่นคำมีนะครับผมแจ็คแปปโฮป่าเพชร แล้วก็จืดจางด้วยนะครับผม
ส่วนคลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไร react เพลงอะไรก็ อย่าลืมติดตามพวกเราสามชีวิตด้วยนะครับวันนี้พวกเราขอตัวไปเต้นเพลงที่มีชื่อว่าวัยรุ่นคำมีก่อนนะครับ
กลางสี่แยกก่อน
ใช่
แล้วเราจะรอลงคลิปจากทุกคนนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
ขมีสมีเท้าพวกกูคำมีขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้าพวกคำมีขมีสมีเท้าพวกกูวัยรุ่นขมีสมีเท้า